สวัสดีครับพี่น้องครับ มีพามาเบิ่งควายน้อยครับ นี่ ได้เดือนกว่าแล้วครับ เดือนกว่าได้ ได้ห้าสิบมื้อครับ นี่ได้ห้าสิบมื้อ อีกสิบมื้อก็พอสองเดือนครับ บรรยากาศยามแลงๆครับ กินหญ้าอิ่ม พากันนอนครับ นอนเคี้ยวเอื้อง นะครับ กินหญ้าเป็นตั้งแต่ บ่ทันได้พอเดือนพู้นเดะครับ ยี่สิบมื้อเพิ่นก็กินหญ้า อิ่มหญ้าแล้วนอนหยอก หยอกแม่ครับ ตัวน้อยนี่ลูกแม่นี่ครับ ลูกแม่เพิ่นกำลังนอน นี่ตัวย่างมานี่ ลูกแม่เพิ่น นอนอยู่หั้นครับ ตื่นกล้อง นี่ แม่นี่ลูกแม่นี่ครับ ลูกตัวเถิกครับ ลูกแม่ใหญ่ ชื่อว่าน้องตะวันครับนี่ครับ ถึงเชื่องครับ ครับผม พาพี่น้องมาเบิ่งความเป็นตาฮักของควายน้อยครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ